สวัสดีค่ะ ปีนี้มาที่ฟาร์มที่ไร่พริกแห่งนี้ช้าไปค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มา มาช้าพริกเหล่านี้เขาจะถอนทิ้งแล้วนะคะ เขาจะถอนทิ้งเห็นแล้วเสียดาย นี่เป็นพริก scorpion ค่ะ พวกนี้เป็นพริก scorpion จะไม่เหมือนแคโรไลนารีเพอร์แม้จะมีหางนะคะ ไม่เผ็ดเท่าเท่ากับ เอ่อ ไม่เผ็ดเท่ากับพริกผี ต่อไปจะพาไปดูพริกผีนะคะ อันนี้คือ ghost pepper อันนี้คือ scorpion นะคะ นี่ ฝั่งนี้เป็น scorpion ฝั่งนี้เป็น ghost pepper เผ็ดมาก ghost pepper นี่เผ็ดมากค่ะ เสียดายมากเลยที่ที่พริกเขาเหลือเยอะขนาดนี้ค่ะ ปีนี้เขาปลูกเยอะมาก ปลูกเยอะแล้ว เพิ่งเคยพบเพิ่งเคยเห็นนะคะที่ ghost pepper เยอะขนาดนี้ อีกสองอาทิตย์เขาถอนทิ้งหมดนะน่าเสียดายจริงๆ เขาจะเก็บไปใช้ทำ hot sauce นะคะ มันเป็นพริกที่เผ็ดมาก มันมันเผ็ดจริงๆค่ะ เผ็ดจริงๆ ลองเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า ghost pepper น่ะ เผ็ดแค่ไหน นู่นน่ะ สีแดงๆค่ะ เป็น เป็นพริกผีทั้งนั้นเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะที่เห็นพริก ghost pepper เยอะขนาดนี้ แล้วเสียดายแทนแทนแทนทางฟาร์มด้วยนะคะ ที่ปีนี้เขาปลูกแล้วลูกค้ามาเก็บน้อยมาก ทุกปีเวลามาเขาไม่ได้ปลูกพริกผีมากขนาดเนี้ย ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นเวิ้งเลยส่วนพริกของไทยจะดูอยู่ถัดไปนะคะพริกของไทยค่ะพริกพริกของไทยเรานั้นน่ะคนนิยมเพราะว่ามันไม่เผ็ดมาก ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ